วันนี้มีของเล่นแปลกๆมาให้ดูกันนะครับ คือ Monster Truck จาก Smasher นี่แค่นี้ก็เร้าใจแล้วนะครับ ล้อใหญ่มากนะ แล้วเขามีแบบของเล่นอยู่ข้างในแบบเยอะมากนะครับ สามารถเล่นได้หลายแบบเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ จริงๆตัวกล่องก็น่าเก็บนะครับ มันเป็นกล่องรูปล้อ โอ้โห แล้วก็เขียนคำว่า Smasher เท่เลยทีเดียวคราวนี้เรามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรนะอ๋อมันแบบยืดหยุ่นได้ฮะก็ฉีกแบบนี้ได้เลยนะอ๋อข้างในเป็นถุงย่อยๆอีกเยอะเลยนะครับ มีหลายอย่างอยู่ข้างในนะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าข้างในแต่ละถุงเนี่ยเขาใส่อะไรมาบ้างนะ แต่ว่าเร้าใจแน่นอน สิ่งแรกที่เราเจอเนี่ยก็คือคู่มือนะครับ คู่มือก็จะบอกว่าข้างในมีอะไร เอาอย่าเพิ่งดูเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในมันจะได้อะไรมีอะไรข้างในนะครับ ซองที่หนึ่งนะฮะซองเล็กๆเหมือนเครื่องปรุงมาม่าเลยเอามีอะไรข้างในนะฮะอันนี้เป็นเหรียญอ๋อแต่ไม่ใช่เหรียญธรรมดาเป็นเหรียญแบบภาพเปลี่ยนได้นะ ถ้าเราเอียงปุ๊บภาพมันจะเปลี่ยนนะครับ ได้มาหลายเหรียญเลยนี่นะดูฮะเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ล่ะเปลี่ยนได้ไหมได้เหมือนกันโอเค ได้เหรียญมา3เหรียญนะครับ ในซองที่1ซองที่2ครับนะลุ้นกัน โอเคเอาเป็น figure นะ ก็คล้ายๆกับ Smasher อันอื่นๆที่เป็นไข่นะครับ หรือเป็นของอื่นนะ ก็จะเป็น figure สไตล์นี้อ้าวมีถ้วยด้วยนะครับ นอกจากมี figure แล้วก็มีถ้วย แล้วก็ถุงต่อไปอันนี้ถุงใหญ่หน่อยนะอะไรมาม่าคาโบนาร่า ไซส์ประมาณนั้น เอามาดูกันนะว่ามันคืออะไรโอ้ยแกะยากด้วยนะครับ อันนี้เป็นล้อ แต่ว่าไม่ใช่ล้อธรรมดาล้อแล้วมันมีแบบทรายๆอยู่ข้างในอ่ะอ๋อมันน่าจะเป็นสิ่งที่มาคู่กันนะครับ เอาไว้เล่นคู่กันนะ อันนี้เป็นล้อของ Monster Truck นะครับ อ๋อเขาขาย Monster Truck แยกเป็นชิ้นๆแล้วเราต้องไปประกอบเองนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง ฟองต่อไปครับฟองต่อไปมีอะไร Monster นะชื่อบอกแล้ว Monster เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น body รถ โอ้โหนี่ก็เป็นแบบน่าสนุกมากเลยนะครับ มาเป็นชิ้นๆแล้วเราต้องมาประกอบเอง โอ้โอเคแล้วอีกถุงหนึ่งมา อันนี้จะต้องเป็นอ๋อตัวรถนะครับ เป็นฐานของรถนะ แต่ว่าของ Monster Truck ก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็มีชิ้นส่วนกันชนหน้าด้วย โอเค คิดว่ารถน่าจะครบแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราสามารถประกอบได้นะฮะแต่มันมีกลไกตรงนี้ด้วยนะ ดึกดักดึกดัก ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดถุงยังไม่หมด รถเราครบแล้ว ถุงนี้ล่ะมันจะเป็นอะไรนะ figure ไหมหรือ อะไรอะ อ๋อเป็นอิฐกับทรายนะครับเอาไว้ประกอบฉากเนาะเวลาเราเล่นนะครับ เขาก็คิดมาดีนะเขาคิดมาดีมากเลยมีของมาครบเลยทั้ง figure ทั้งตัวรถแล้วก็ของประกอบฉากแต่ล้อมันก็ใหญ่อยู่นะใส่ของได้หลายอย่างนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดอีกยังไม่หมดมีล้อเล็กๆอีก2อันนะครับแล้วมาแกะดูเอ้ยมันแกะยากอ่ะ อันนี้พอได้นะแกะได้แล้วเนาะ มันคล้ายๆกับไข่ Smasher เลยถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมรีวิวไข่ Smasher นะแต่ว่ามันเป็นรูปล้อเอาแล้วก็เป็น figure นะครับมีข้างในเพิ่มเข้ามาอีก เอาอีกอันนึงแกะยากนะครับปาดีกว่าปาแตกไหม <laughs> แตกนิดเดียว แตกนิดเดียวโอ้เป็น figure อีกตัวหนึ่งนะครับมี figure ให้อีก2ตัวเป็น extra เข้ามานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแบบตัวลับตัวหายากนะแต่ว่าถ้าอยากสะสมให้ครบชุดเนี่ยน่าจะไม่ง่ายนะฮะนี่ มีถ้วยนะครับแล้วก็มี figure มาให้อีก3ตัวนะ อ้าวยังไม่หมดนะยังไม่หมดนี่ถุงสุดท้าย เป็นอะไรอ่ะ เป็น slime โอเคเป็น slime นะ ก็เป็นของประกอบฉากเหมือนกันนะครับเอา slime มาเล่นได้แต่ว่า อ๋อมันมีกรวยส้มอยู่ข้างในด้วยนะ อันนี้แกะครบทุกถุงแล้วนะครับก็สนุกกันได้แล้วเนาะปาร์ตี้ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับมาดูกัน แต่ก็อยากรู้ว่า Monster Truck จะเป็นยังไงนะครับจะเจ๋งแค่ไหนนะเดี๋ยวต้องลองประกอบดูนะครับ ต่อไม่ยากนะครับไม่ต้องใช้น็อตไม่ต้องใช้อะไรเลยมันเป็นแบบ ต่อแบบมีสลักติดกันได้เลยอ่ะนะนี่อ๋อแล้วมันก็จะเด้งตรงนี้ได้นะครับ ใส่กันชนหน้าด้วยนี่แบบนี้ฮะ โอ้มันเป็นของที่ดีมากเลยเนี่ยอ่ะล้อใส่ได้ตรงนี้นะล้อใหญ่นะครับแล้วก็หมุนได้ด้วยนะ โอเควิ่งได้เลย นี่นะครับสี่ล้อเสร็จแล้ว มันยังขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง นะทุกอย่างมันดูโอเคแต่ว่าอ๋อมันมีชิ้นนี้ไง ชิ้นนี้นะครับ สามารถแกะออกมาจากล้อได้ครับแล้วก็เอาไปประกอบกับ Monster Truck นะฮะ คราวนี้ Monster Truck เราก็จะมีเสียงแล้วนี่ฮะประกอบกันได้เลยปุ๊บมีสลักตรงนี้อยู่ กดได้มีเสียง ยอดเยี่ยม เอาทำอะไรได้อีกครับมานี่เราอยู่บนรถเอ้ยกดเข้าไปนั่งได้อ๋อตรงนี้ถ้าชนแล้วมันจะเด้งขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะสมมติว่าเราขับรถไปชน ตูม <laughs> ตลกดีตลกดีใช้ได้นะไอเดียดีมากเลย ชนอ๋อไม่เด้งแต่มันต้องโดนตรงกันชนหน้าเป๊ะๆมันถึงจะเด้งได้ครับ คำถามสำคัญนะครับในไทยมีขายไหมเหมือนจะเห็นแวบๆในแอปส้มอยู่นะแต่ว่าเป็นจัดส่งจากต่างประเทศนะครับถ้าอยากได้อาจจะต้องลองสั่งดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook เพจชื่อว่า Zunggag นะครับไปกดไลค์กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ